ก่อนไปรับชมคลิปทาง top10 มีกิจกรรมดีๆมาแนะนำ เพียงแค่ส่งคลิปเล่นแตก รับเครดิตฟรีไปเลย ส่งมากันเยอะๆนะคะ
สวย เป้าหมายของเราอยู่ที่ 24,000 บาทเท่านั้นทุกครับไปถึง 24,000 บาทบังเลิกเลย ขอกำไรหนึ่งเท่าพอวันนี้ยังไม่แตกสักเกมหนึ่งเลยมาเพื่อนมาขอมา ดอกแรกว่าวไปหนึ่งดอก โอเค Q3 ไป A3 Q3 สวยสะสมตัวคูณไปก่อนทุกคนครับลูก A มา ลูก A ไม่มา วันนี้พี่บ่าวค้อนลง3จังหวะทุกคนครับแน่นเต็มหน้าไปแล้วนะ โอ้โหมาดูซิของเราจะเป็นยังไง กับช่วงสายๆแบบนี้เย็นๆแบบนี้ทุกคนครับ อุ้ยสวยโอ้โหไปไม่ถึงหลังว่ะ11 11มา11ไม่มาด้วย มีวายโอเคโอ้โหมีข้าวไปไม่ถึงแถวหลังอีกแล้วว่ะกิวมาปั๊บปั๊บ คูณ6โอ้โห ลูกอะไรไม่มีเลย อีก14หมุนตอนนี้อยู่ที่คูณ6ต้นครับ โอ้โหดูดิดูดิ ลูกเคเบาๆ อุ้ยขอพี่หนวดหนึ่งเลยพี่หนวดหนึ่งลงมาเต็มระบบเลย พี่หนวดหนึ่งว่าบลือโอ้โหไม่มาด้วย <coughs> ลูกเคอีกแล้ว มันมาแต่ตัวถูกๆเท่านั้นเลยทุกครับลูกเก้าเต็มเลยข้างหลังว่าไง300กว่าบาทได้อยู่ ดูดีอุ้ยขอลงแล้วยังไงมีลูกคิวยังไงเพื่อนขอพี่หนวดหนึ่งไปหน่อยกัน ยังไงดอกแรก400กว่าบาทขอลงเพื่อนเอ้ย ลูก สวยขออีกหนึ่งจังหวะยังไงเพื่อนครับขอผู้หญิงหนึ่งเต็มระบบโอ้โห เพื่อนขอลงขนาดนี้ดูมึงให้ดิ ขอลงมา2จังหวะทุกคนครับ ขอลงให้2จังหวะแต่มีแต่ตัวถูกๆทั้งนั้นเลยแต่ก็ได้อยู่ หมายเลขเรามีกำไรมาแล้วอีก10หมุนคูณ12มา
Okay.
อีก10หมุนคูณ12ทุกคนครับอุ้ยลูก9สวย ดูไรนอกจากดูที่ไม่ต้องก้อนจ่ายทุกคนครับต่อเนื่องอีกแล้ว คิว1เต็มระบบ ไม่มา <coughs> บิ๊กวินอยู่ได้อยู่นะ โอเคอีก9หมุนนะครับหมุนอย่างเยอะนะคอนตะลงซ้ำมาอีกจังหวะนี้แน่นเลย ถ้าคอนลงซ้ำมาอีกจังหวะนี้แน่นเลยทุกคนครับ ลูก9 K1 ไปก่อน คูณไหลดีจัดตอนนี้พี่หนวดมาพี่หนวดมาตรงนี้ โอ้ย <coughs> ลูกเก้าอีกแล้วว่ะกับผู้หญิงอู้ยอุ้ยทำไมถูกจังวะ600กว่าบาทเองเต็มกระดานเลย600กว่าบาทใบอีก1,800สวยจัดสวยจัดสวยจัด มาดี มาดี ตะคอนลงมาด้วยจังหวะนี้เมื่อกี้เต็มระบบเลยต้นครับเต็มหน้าเลยนะ 2,400 ลูกคิวเต็มระบบอีกแล้ว3,800เพื่อนครับยังไง ยังไง แต่ละดอกบอกเลยมีร้องแต่ละดอกบอกเลยมีร้องเพื่อนครับมาอีก5หมุนหวังว่าจะไปถึง 24,000 นะเพื่อนนะเลิกเลย6นาที มา ดอกนี้ 3,888 บาท ลูก9ลูกคิวเหล่าไหม ลูกคิวลงบ่อยมากแล้วก็ดอกหนักๆทั้งนั้นเลยครับโอ้โหดูดิ3หมุนสุดท้ายเพื่อนครับมีวายแล้วยังไง โอ้โห <coughs> โหไม่จ่ายแล้วว่าสุดท้ายเพื่อนครับ ลูกคิวไม่มีโอเคได้อยู่ไม้แรกคุณครับได้มาตั้ง 9,000 กว่าบาท
ลุยกันเลย ดวงพี่เริ่มมาแล้วนะครับ ดวงพี่เริ่มมาแล้ว จัดมา ไอ้ม่วงยังไงมีอะไรต่อ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย เพิ่มพลังคอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวต้องมีดอกคอแตกแน่นอนต้องมีดอกคอแตก ไหนอะดอกคอแตก เฮ้ย ถามจริง มาดิมาดิ ม่วงมาดิเพื่อนมาดิเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว มาในตอนที่กู free spin จะหมดแล้ว <laughs> เฮ้ย ยังไงต่อแดง <laughs> ยัดโต ไม่มีท่าทีของคำว่าจะแตกเลยไอ้เวรแต่แตกด้วยครับแต่แตกโอ้โหเอาดิเอากับกูดิ โดนกูหมดอ่ะจังหวะนี้โดนกูหมดโดนกูหมดกูบอกเลย
มีอีกไหมไอ้งามไส้
เลิกไม่เล่น
ได้4ด้วย เอาดิ15หมุนน่ะ <coughs> คุณผู้ชมรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมไม่แนะนำเล่นตามนะ ก็มาดูกันว่าจะไปได้สักเท่าไหร่กันนะครับ รับชมเพื่อความสนุกสนาน จริงๆอยากหมุนครับแต่ว่า ไม่มั่นใจในตัวดวงตัวเองสักเท่าไหร่นะแล้วก็ทุนไม่ได้ แบบ 400-500K นะครับแค่300กว่า K ถ้าเราเปิดอันนั้นอีกก็ 4,500 เลยนะดอกหนึ่งอะ ซึ่งถ้าไม่ได้ก็เจ๊งอะครับ <coughs> 15หมุนต้องออกไปมากกว่า 100K คุณถึงจะได้ลุ้นกำไรตอนนี้คุณต้องตามทุนก่อนด้วยซ้ำ มันคือข้อเสียตรงนี้แหละที่เราต้องมาตามทุนก่อนแต่ถ้าเราหมุนเองแล้วเข้า ในราคาที่คุ้มกว่า มันก็จะไม่ต้องเหนื่อยมากอันนี้คือสิ่งที่เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเล่นยังไงนั่นแหละคุณผู้ชม นะครับ ยังไม่มีอะไรเลยอ่ะดูดิ15หมุนนะเพื่อน ขอเบิ้มทองคำตัวเดียวจบๆมาตอนคูณ2น่าจะเฟี้ยว สวยดิ ได้คูณ2นะ เรามาคูณ2แล้ว <coughs> ขอโทษทีที่ไม่ได้พูดนะครับตะกี้พอดี มีธุระพอดีคุณผู้ชมต้องขออภัยจริง
Okay.
ไปลุ้นกันต่อที่คูณ2คือเรายังขาดทุนอยู่นะ เรายังขาดทุนอยู่นะครับ สวย โอ้โห บิ๊กครับบิ๊ก มาดิได้เขาสักทีและเราได้ไปคูณ3ขออีกดอกหนึ่ง โอ้ยมา กูตกใจอะไรขนาดนั้นก็ไม่รู้แต่คือมันดีอ่ะ เปิดมาอีกตัวหนึ่งดีๆอ่ะ ไว้คุณผู้ชมจ่ายไม่ค่อยแพงแต่ตอนนี้คูณ3แล้วผมบอกเลยว่าเราเคยไปแตะคูณ10มาแล้วให้มันจบที่ไม้เดียวได้ไหม ให้มันจบที่ไม้เดียวได้ไหม ผมเคยไปแตะมาแล้วนะครับ เราใกล้ความจริงมาแล้วนะเราใกล้ความจริงขึ้นเรื่อยๆเบิ้ม มาคูณ3ผมก็พอใจแต่ถ้าคุณจะเก็บไว้มาคูณ10ก็ตามใจคุณนะแล้วเราได้ ไอ้เหี้ย อุ้ยขอให้ในคำหยาบ มา คุณผู้ชม ในรอบปีเลยผม เพิ่งจะมาแตะคูณ10มาดูกันว่ามันจะจ่ายหรือเปล่า
Okay.
มันคือโอกาสไม้เดียวที่ จะทำให้เราได้เลิกเบิ้มทอง ถ้าไม่มาก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ามาก็ดีมาก แต่ถ้าไม่มาขอให้จ่ายธรรมดาสวยสวยมากครับดอกนี้ เชี่ย มันเป็นไปได้ยังไงคุณผู้ชม คือผมจำไม่ได้ว่าตอนนั้นที่ผมได้เบิ้มทองคำเหมือนจะได้ตอนคูณ10ด้วยมั้ง ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อละวะ ไม่มาจริงครับ เฮ้ย หรือว่าแต่ไม่ใช่เบิ้มนะใช่ไหม ไม่ใช่เบิ้มครับ ตกใจเลย <coughs> คือตรงนี้ตะกร้าตรงนี้จะทำงานให้เราได้ก็ต่อเมื่อพี่เบิ้มทองคำมานั่นเองนะแต่แค่นี้ผมพอใจมากๆอุ้ยผ่านนะมีผ่านนะ มีผ่านนะ ไม่ได้จริงๆครับมันคงจะ
14หมุน กูป๊อตกูรู้ว่ากูป๊อตเพื่อนๆครับกูรู้ว่าตัวกูป๊อต นะ ใจกูมันไม่ได้กูมันอ่อนเอง <laughs> แต่กูไม่เหลืออะไรแล้วนึกออกไหม เย็ดโน่30,000 กว่าอยู่เมื่อกี้นะไอ้เย็ดไม่ตกดำรัวๆเลยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ขยับหรือเปล่า โอ้โหยังไม่มีตัวกั้นชิปหายไอสัตว์เอ้ยถ้ามึงดูเฮ้ยเฮ้ยคำนวณ เฮ้ยสองคอมโบเฮ้ยเฮ้ยเจ็ดแม่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสามคอมโบพี่ต่อ ยันแม่มันคำนวณได้ไงวะเมื่อกี้กูไม่เห็นว่ามีลายคำนวณเลยเว้ยตากูร้อนๆว่ะ เฮ้ยยันแม่กูร้อนๆหรอแม่ครับ14หมุนมาโอ้โหแล้วกูอุ้ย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 ยัดแม่ไม่คำนวณ โอ้โหแม่งค้อนแรงด้วยนะครับ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เฮ็ดหน้าตาลายไงเพื่อนครับมองลายไม่เห็นนะเมื่อกี้นะ ฟื้นเลยเพื่อนครับโอ้โหเฮียแม่ง นี่แหละนะครับ Pragmatic Power of Thor แม่งก็ ถ้าเป็น PG กูหมดไปแล้วกูบอกให้เลย หมดไปแล้ว PG อ่ะต่อให้จ่ายก็ยังไม่ได้จ่ายขนาดนี้หรอกนะครับ โอ้โห my god โอ้ my god ค้อน3จังหวะครับเพื่อนๆครับค้อน3เด้งก็เรียกว่าค้อน3เด้ง 600เท่าครับ มาเลยตาเพื่อนมาเลยตาเพื่อน มาตาเพื่อนลูกกิ้วตรงนี้ ให้เบลอกูไปให้เบลอกูไปพื้อ สุดท้ายอาลีช ลูกกิ้ว คุณผู้หญิงแถว3คุณผู้หญิงผู้หญิงคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงยิ่งแมมโอเคไว้นะครับเลิก เลิก พอเลิก
มาครับแถวสอง ไม่ลงเพิ่มเลยเหรอ มาครับแถวสามแถวห้าด้วย คูณแปดชนะไปครับสุดท้ายคูณสามชนะครับโอเค แต่มันก็ยังไม่ค่อยสวยนะ สีต้องการคือแถวหนึ่งแถวสี่แล้วตอนเนี้ย เอาจากซ้ายไปขวาได้อยู่เซนเซไปอีกรอบนึงก่อนไปครับผม5,422และจากซ้ายไปขวาได้เซนเซไปเลย และขึ้นไหวด้วยครับผมนะ7,000ไปแล้ว8,000แล้ว9,000ไปแล้ว10,000ไปแล้ว15,000 16,000 17,000 18,000 19,000 20,000กดไปเลย31,000ว้าว ดอกสุดท้ายโอเคปิดท้ายด้วยตัวเอกกับตัวเจและนกเฟนิกซ์ครับผม และมีจอกน้ำด้วย เลิกครับโอ้ยไม่เอาแล้ว ยากครับผมนะ กำไรมาจึงหนึ่งก็โอเคละ
มา วายมาก่อนหนึ่ง เอาโอเคอยู่ใกล้ๆกันแบบนี้ดีมาก อ่ะโอเคไปอยู่พอกูบอกว่าอยู่ใกล้แบบนี้ดีมากไปอยู่ไกลเลยทีนี้ อ่ะซ้ำที่เดิมแต่สุดท้ายวาย4ตัวอ่ะ5ตัว6ตัวอุ้ยสวยมากแล้วเข้ารองเท้าไม่มีลาย5ตัวเหมือนนะทุกคนเนี้ยแต่ได้อยู่50,000โอ้โหวายแบบนี้คือโคตรดีอ่ะ ยิ่งข้างหน้าเป็นตัวแพงด้วยแล้วข้างหลังเป็นตัวเดียวไม่ต้องตัวแพงเป็นตัวเดียวกันอ่ะจะดีกว่านี้เพราะเข้าลาย5ตัวเหมือนมันจะคุ้มกว่าอุ้ยแล้ววายแบบนี้คือวายเหมือนเดิมเลยปะเนี่ย3ตัวมาแล้วเนี่ยรอแถวที่4ด้านล่าง โคตรสวย5ตัวเหมือน2ลายคูณ8คูณ5คูณ4คูณ5อุ้ยแล้ว5ตัวเหมือนอีกข้างบนโอ้โหนี่คือลายปฏิหารย์จริงๆวายแบบโคตรโหด5ตัวเหมือน2ลาย3ลายนะและตัวแพงมาไงจังหวะเนี้ยเรียบร้อยแต่ว่าได้แค่4ตัวเหมือนก็จริงตรงนี้คือโหดมากไอ้หม้อมึงก็มาแล้วเลยจังหวะเนี้ย2-3 แสนผมว่ามีแน่นะเฮ้ยแล้วเหมือนมันจะเยอะกว่านั้น ซื้อ180,000เอาแล้วไงเด้งขึ้นไปเด้งขึ้นไปเด้งขึ้นไป What the hell ไอ้หม้อมึงมาลิงยังเดี๋ยวกูใจกูก็วายตายกันเลย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันลั่นไอ้โม กูตายกูจะไหว โอ้ยเหี้ย
ผมโอเค ก็ คุ้มกว่าซื้อเองแน่นอน ถ้าราคานี้แต่มันไม่มีให้ซื้ออยู่แล้วไง โอเคมี3มี2มี3อีกอันนึงมี2 2ว้าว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  กี่หมุนวะเนี่ย เยอะจัง ครั้งแรกเลยที่ได้17เอาจริงๆมากสุดนี่16 15 16นี่แหละ
Okay.
17เลยเหรอแต่ว่าอย่าเพิ่งไปดีใจ วายมันมายากนะมันก็ต้องลุ้นวายเหมือนวายเวสโกแหละแต่ถ้ามาแล้วเข้าไลน์ก็คือคุณได้เลิกในไม้เดียวเลยนะแล้วหมุนมันเยอะด้วยประเด็นนะตอนเนี้ย ก็ถือว่าได้ลุ้นนะขอร้องละช่วยกูหน่อยละมา แถว4มาก่อนก็ได้ ถ้าเปรียบเสมือนเล่นวายเวสโกก็เหมือนได้ดาวเพิ่ม2รอบเลย มาเห็นไหมวายเห็นไหม มันชักกระเหลี่ยมอย่างนี้อีกแล้วเนี่ย โอ้ย เอาตรงกลางมาโอ้โห มีทุกแถวยกเว้นตรงกลางและยกเว้นตรงที่มันจะตรงกันอ่ะให้มันจะตรงลายจ่ายกันได้อ่ะ เฮ้ยเอาดีๆหน่อย หมุนตั้งเยอะเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละเอาจริงๆอ่ะ เกลียดแม่งชิบหายเลย เอาดูดิไม่ยอมมา สวยละโอ้โห แกล้งกูหรือเปล่าเนี่ยถามตรงๆเลยเพื่อนถามตรงๆจากใจ เอาลาย ได้ไม่หนักมากเพราะว่าแม่ง ตัวแพงหน่อย โอ้โหเรียบร้อย
ในที่สุด เฮียดูเงินวิ่งไวมาก ได้ไปแล้วกูวายเยอะมากวายเยอะมากแต่ว่ามาช้า ไปนิดนึงถ้ามาไวกว่านี้มันได้จ่ายหนักกว่านี้ ถึง M หนึ่งหรือเปล่ามาดูกัน ขอหลับตานั่งสมาธิลืมตามาลุ้นแล้วกัน เรียบร้อยโอ้ยนี่คือไม่ใช่ตัว
แพงสุดนะครับ โอ้ หมุนท้ายตัวแพงแถวแรกมาแต่ไม่มีแถวหลังว่ะเอ้ย เท่าไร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  น่าจะน้อยกว่าตาที่แล้วเพราะว่าไม่มีแถวหน้า แถวหน้ามันไม่มีจ่ายกับแถวหลังคือรอบที่แล้วมันมีตรงนี้กับตรงนี้ซึ่งมันเข้ารายกัน
ไอ้เหี้ยครับ เฮ้ย มาง่ายจังงั้น bet 30โอเค ลองดู มาถึงก็แถมเลยอะชนะด้วยแถมด้วยเชดโด ถ้างั้นคูณ100ไปเลยได้ไหม ขอหมุนตันก็จัดให้เลยครับตั้งแต่ไม้แรกเลยครับ แต่จะแตกหรือเปล่า รอดูแล้วกัน แป๊บหนึ่งนะ โอเค พิซซ่า ไม่มา ตรงนี้แต่เดี๋ยวก็มา ตรงนี้ เดี๋ยวก็ต้องมาแถวเนี้ยมันมาแน่ๆพิซซ่าครับมาแน่ๆเอ้ย อะไรวะ เอาดีเอาดีคอมโบไปยับยับเอาแบบว่าคูณร้อยอะครับไม่ได้เจอนานแล้วคูณร้อยอะ โดนัทช็อก ไม่มาไอเวน โอเคแถมไปวัยรุ่นต้องงั้นดิวะ ถ้าไปถึงคูณร้อย 30,000ต้องมีอะ เฮ้ยสัตว์ว่าวสอง เฮ้ยว่าวสามด้วยวะ โอเคเบอร์เกอร์จัดไป แล้วก็จบเหลือ2ทีสุดท้าย มาบเข้าให้ 6,120 โอเคมาไม้แรกแตกเลย หมุนตัน ยังไปได้เบอร์เกอร์ ไอ้เซิร์จบแล้ว เฮ้ยเบอร์เกอร์เน้นๆดอกนี้ไอชิปหายโอเค 12,000เฮ้ยมา 30,000 ทั้งที่ยังไปไม่ถึงคูณร้อยได้ซ้ำมาดูดิ
<laughs> กูเล่น กูขอโทษด้วยที่ทำให้มึงผิดหวังนะ กูไม่ไป30กูเล่นไว้ก่อน กูรู้ว่ามึงแอบผิดหวังในตัวกูอะ ที่กูไม่หมุนต่ออะมึงกะจะแบบว่าให้กูได้แดงเต็มที่เลยนะ แล้วคุ้มหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยแม็กเวมาวะแม็กเวมา เออแม็กเวมา สวยเฮ้ยไอ้เหี้ยเอาอีกแม็กเวมา สวย ไอ้เหี้ยคิวมาดิคิวมาดิคิว มา JQ JK JQ โอ้ยเหี้ย เฮ้ย โอ้ได้คืน ใช่คิวแม่งไม่ได้นะ ช่างมัน เออ เอาตังกูคืนมาให้หมดเลยนะ เก็บคูณไปก่อน อย่าว่าวเด้ อย่าว่าวดิวะ ว่าวทำไมเนี่ย โอ้เจ็บคอวะ เริ่มนิ่งละสายฟ้าฟาด สายฟ้าฟาด คุ้มอยู่นะ แต่เวแม่งน้อยจัดว่ะ ดอกสุดท้ายแม็กเวอีกสักรอบ โอเค
Free spins.
มึงเปิดช่องไปก่อน เปิดไปก่อนช่องอ่ะ เออ ตัวคูณยังไม่มาช่างมัน เปิดช่องไปก่อน เปิดไหลเปิดช่องไปเยอะๆ ตัวคูณค่อยมาตอนท้าย ตัวคูณ เออ เฮ้ย คูณ500ว้าวเฮ้ย เฮ้ย
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากทาง Top 10 นะคะ